สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุครับคลิปนี้เราจะมาทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีให้กับผู้ที่เกิดราศีสิงห์การทำนายดวงในคลิปนี้จะครอบคลุมในช่วงปักแรกเดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงให้กับผู้ที่เกิดราศีสิงห์นั้นผมขออนุญาตฝากทุกท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ชาวราศีสิงห์ครับดวงชะตาของท่านในช่วงปักแรกเดือนกรกฎาคมโดยจะครอบคลุมระหว่างวันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่สิบห้ากรกฎาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้น เดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นกันที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งซึ่งเป็น center จะส่งผลโดยตรงต่อดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีสิงห์ในช่วงปักแรกของเดือนกรกฎาคมนั่นเองครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งนี่คือไพ่สามดาบสัญลักษณ์รูปดาบตามศาสตร์ของไพ่ยิปซีนั้นหมายถึงปัญหาและอุปสรรคของชีวิตนั่นเองนะครับแต่ว่าไพ่สามดาบนั้นถ้าเป็นปัญหาอุปสรรคน่าจะเป็นเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกมากกว่านั่นเองนะครับถ้ามีไพ่ใบนี้ให้ระมัดระวังอารมณ์ร้อนใจร้อนวู่วามในลักษณะแบบนี้หรือว่าบางทีบางท่านนั้นอาจจะได้ยินอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันมากระทบกระเทือนต่อจิตใจของท่านความรู้สึกของท่านนั่นเองนะครับให้ระวังไว้ด้วยว่าจะเกิดการทะเลาะเบาะแว้งเกิดความขัดแย้งขึ้นกับคนใกล้ตัวคนรักคู่รักในลักษณะแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับพยายามใจเย็นๆควบคุมสติอารมณ์ให้ดีนั่นเองนะครับไม่เช่นนั้นบางทีถ้าเราตัดสินใจหรือว่าทำอะไรในช่วงที่แบบฟิลขาดหรือว่าอารมณ์ร้อนมากๆนี่นะครับมันอาจจะก่อให้เกิดปัญหาตามมาอีกเยอะแยะมากมายอย่างนี้ก็ได้นั่นเองไพ่สามดาบยังหมายถึงว่าอกหักผิดหวังบางทีบางท่านที่ตั้งเป้าหมายหรือว่าตั้งความหวังอะไรเอาไว้อาจจะไม่เป็นดังหวังไม่ได้ดังใจไม่ได้เป็นไปตามเป้าหมายที่เราต้องการในลักษณะแบบนี้ก็ต้องมีแผนสองแผนสามรองรับนั่นเองนะครับไพ่สามดาบนั้นถ้าเป็นเรื่องของความรักก็คืออกหักผิดหวังถูกเทถูกทิ้งเจ็บปวดกับความรักในลักษณะแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ ชาวราศีสิงห์ครับดวงชะตาของคนเรามีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาดังนั้นในรอบหนึ่งปีควรที่จะมีการตรวจเช็คดวงชะตาหรือว่าการดูดวงส่วนตัวสักครั้งสองครั้งก็ยังดีเพื่อใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตช่วงนี้เป็นช่วงกลางปีแล้วนะครับหลายๆท่านอยากจะทราบว่าดวงชะตาของเราในช่วงของครึ่งปีหลังปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างอยากจะดูดวงส่วนตัวรีบติดต่อมาทาง ไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ด้านล่างจอตรงนี้ได้เลยนะครับผมอาจารย์นุพร้อมแล้วก็ยินดีที่จะให้บริการทุกท่านนั่นเองครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งที่สามนี่คือไพ่ Knight of Wands หรือว่าไพ่อัศวินถือไม้เท้า ดวงการงานของผู้ที่เกิดราศีสิงห์ในช่วงปักแรกของเดือนกรกฎาคมนั้นจะไม่ได้อยู่นิ่ง บางทีบางท่านต้องเดินทาง เดินทางไปพบปะกับลูกค้า คือไม่ได้นั่งอยู่กับที่นั่นเองนะครับ หรือถ้านั่งอยู่กับที่ก็หมายความว่าก็จะต้องได้ติดต่อสื่อสารกับแผนกนั้นกับคนนี้โดยตลอดอย่างนี้เป็นต้นนั่นเอง คือไม่ได้อยู่นิ่งจริงๆนั่นเองนะครับ คนที่เป็นเซลล์เป็นฝ่ายขาย คนที่เป็นฝ่าย marketing ที่จะต้องไปนำเสนอลูกค้าไป present งาน ถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าการ present ของท่านนั้นจะประสบความสำเร็จนั่นเองนะครับ มีโอกาสที่จะได้ลูกค้าใหม่ๆอย่างนี้เป็นต้น ถ้าเป็นดวงการงานที่เกี่ยวข้องกับการพูดคุยต่อรองเจรจา ชาวราศีสิงห์นั้นจะประสบความสำเร็จมากๆนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สองไพ่ The Moon ไพ่ The Moon นั้น การงานใดๆที่เกี่ยวข้องกับการอยู่เบื้องหลัง คืออยู่เบื้องหลังคิดและวางแผนอยู่เบื้องหลัง โดยมีคนอื่นออกหน้าแทนในลักษณะแบบนี้ จะดีแล้วก็ประสบความสำเร็จมากๆนั่นเอง เช่นคนที่อยู่ในเบื้องหลังวงการบันเทิงเบื้องหลังวงการโฆษณา เป็นผู้กำกับ เป็นคนที่เขียนบทละครโทรทัศน์ เป็นคนที่เขียนบทภาพยนตร์อย่างนี้เป็นต้น คนที่เป็นนักแต่งเพลง คนที่เขียนเกี่ยวกับพวกนวนิยายต่างๆนี่นะครับ บอกได้เลยนะฮะว่าความคิดไอเดียของท่านนั้นจะบรรเจิดเลิศเลอ perfect มากๆนั่นเอง ขอให้ตัวท่านเองนั้นปล่อยจิตปล่อยใจปล่อยอารมณ์ความรู้สึกไปกับอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดของท่าน แล้วงานจะออกมาดีนั่นเองนะครับ ไพ่ The Moon นั้นถ้าเป็นเรื่องของความเชื่อก็หมายความว่าผู้ที่เกิดราศีสิงห์ในช่วงนี้ไม่รู้ว่าเป็นไรนะครับ มีความเชื่อเกี่ยวกับพวกด้านของพวกไสยศาสตร์ไสยเวท บางท่านนั้นชอบฟังเรื่องอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับพวกภูตผีปีศาจดวงวิญญาณ สิ่งลึกลับสิ่งลี้ลับในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับ หรือว่าบางทีบางท่านนั้นอาจจะได้เจออะไรแปลกๆนั่นเองนะฮะ เช่นมีเสียงกุกกุกกักกักเกิดขึ้นอยู่บริเวณข้างบ้าน หรือว่าบางทีบางท่านต้องเดินทางไกลอย่างนี้เป็นต้น เดินทางตอนกลางคืน ได้เห็นอะไรแวบๆวับๆได้เห็นอะไรแปลกๆอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ ก็ขอให้ตัวท่านเองนั้นไปทำบุญให้เขาอุทิศบุญกุศลไปให้กับเขา บางทีตัวเขาเองนั้นอยากจะสื่อกับท่าน อยากจะได้ผลบุญจากท่านในลักษณะแบบนี้ เมื่อทำบุญให้แล้วกรวดน้ำให้แล้ว มีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภจากเขาก็ได้นั่นเองนะครับ หรือไม่คนที่ได้ไพ่ The Moon นั้น บางทีบางท่านนั้นอาจจะได้ไปเลี้ยงเจ้าที่เจ้าทางนะครับ หรือไม่ก็คือว่าไปเลี้ยงบรรพบุรุษในลักษณะแบบนี้ บางทีบางท่านนั้นอาจจะได้ไปบนบานศาลกล่าว เกี่ยวกับเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่ง เกี่ยวกับตัวท่านก็ได้ ถ้าว่ามีไพ่ The Moon นั่นเองนะครับ ไพ่ The Moon นั้นบางทีบางท่านนะครับ ที่ทำงานของท่าน ที่อยู่ที่อาศัยของท่าน บ้านเรือนที่ท่านอยู่นั้นเจ้าที่เจ้าทางแรงอย่างนี้เป็นต้น ถ้าเป็นไปได้นะครับ อุทิศบุญกุศลให้เขาหรือว่ามีการเซ่นไหว้เข้าของหน่อย จะดีมากๆ อย่างที่ผมพูดไปว่าถ้าทำถูกใจเขาเนี่ยไม่แน่นะครับ ตัวท่านเองนั้นจะมีโชคมีลาภเกิดขึ้น อย่างคาดไม่ถึงอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่เจ็ดนี่คือไพ่ The Sun ไพ่ The Sun นั้นเป็นไพ่ที่ให้คุณสูงสุดในสำรับของไพ่ยิปซีเป็นไพ่ที่ให้คุณรอบด้านครอบจักรวาลจริงๆคนที่ได้ไพ่ใบนี้ถ้าที่ผ่านมาตัวท่านเองนั้นมีความเครียดวิตกกังวลพอเข้ามาสู่ในช่วงปักแรกเดือนกรกฎาคมก็หมายความว่าจิตใจของท่านจะโล่งโปร่งสบายมากยิ่งขึ้นนั่นก็หมายความว่าปัญหาต่างๆนั้นมันมีทางออกมีทางแก้ไขที่ดีนั่นเองนะครับบางท่านเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายเจ็บออดๆแอดๆมานานแต่พอเข้ามาสู่ในช่วงปักแรกของเดือนกรกฎาคมนั้นอาจจะมีคนแนะนำหยูกยาหรือว่าคุณหมอที่มีความเชี่ยวชาญในโรคที่ท่านเป็นอยู่เมื่อเขารับการรักษาทานหยูกทานยาเสร็จแล้วอาการต่างๆมันจะเริ่มดีขึ้นนั่นเองนะครับไพ่ The Sun นั้นเป็นไพ่ที่ให้โชคเกี่ยวกับเรื่องการงานผู้หลักผู้ใหญ่จะส่งเสริมสนับสนุนมีโอกาสเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานหรือว่าบางทีบางท่านถ้าหากว่ามีไพ่ The Sun นั้นก็มีโอกาสมีชื่อเสียงประสบความสำเร็จได้คนที่เป็นดาราเป็นนักร้องเป็นนักแสดงเป็นอินฟลูเอนเซอร์ในลักษณะแบบนี้ปกติแล้วตัวท่านเองนั้นก็เป็นคนที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วแต่ด้วยผลงานหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งในตัวท่านจะทำให้ตัวท่านเองนั้นกลายเป็นกระแสขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งคราวนี้แหละนะครับพวกงานแสดงงานโชว์ตรงโชว์ตัวคอนเสิร์ตมินิคอนเสิร์ตเพียบจริงๆนะครับการรีวิวสินค้าอะไรต่างๆพวกนี้ก็บอกได้เลยนะครับว่าคิวจะแน่นเอียดนั่นเองนะครับหรือไม่ในกรณีคนที่เป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างเขานี่นะครับด้วยผลงานของท่านหรือว่าบางทีบางท่านนั้นได้รับมอบหมายให้ไปทำงานที่มีความสำคัญแต่ตัวท่านเองนั้นทำออกมาได้ดีมากๆประสบความสำเร็จมากๆตัวท่านเองนั้นจะได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมงานหัวหน้างานมีโอกาสที่จะปรับขั้นปรับตำแหน่งมีโอกาสที่จะเลื่อนตำแหน่งในลักษณะแบบนี้ก็ได้ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆนั่นเองนะครับไพ่ The Sun นั้นเป็นไพ่ที่ให้โชคให้คุณด้านการงานด้านการเงินบางท่านนั้นจะมีลูกฟลุกได้เงินได้ทรัพย์เข้ามาอย่างไม่คาดฝันหรือไม่คนที่ได้ไพ่ The Sun นั้นจะมีโชคมีลาภถูกหวยถูกลอตเตอรี่ได้เงินได้ทรัพย์เข้ามาอย่างไม่คาดฝันอาจจะได้มาจากไพ่ The Moon ก็ได้เมื่อไปเลี้ยงเจ้าที่เจ้าทางหรือว่าไปบนบานศาลกล่าวแล้วประสบความสำเร็จในลักษณะแบบนี้ก็มีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภจากเขาหรือว่าได้มาจากไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคเป็นอานิสงส์บุญเก่าที่ตัวท่านเองนั้นได้สั่งสมมานานมันถึงเวลาแล้วที่เขาจะตอบแทนท่านในลักษณะแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับถือว่าดีมากๆเลยนะฮะไพ่ The Sun นะครับ คราวนี้เรามาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายเป็นไพ่บทสรุปกันบ้างนี่คือไพ่ Queen of Swords หรือว่าไพ่ราชินีถือดาบถ้ามีไพ่ใบนี้ดวงการงานของท่านนั้นจะมีความเจริญก้าวหน้าดีผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมดีแต่ว่าจะเครียดหน่อยนะครับบางทีความรับผิดชอบนั่นแหละนะฮะคนเราเมื่อขึ้นไปสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้นความรับผิดชอบอะไรต่างๆเนี่ยมันจะกว้างขึ้นมากขึ้นอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับคนที่ได้ไพ่ Queen of Swords หรือว่าไพ่ราชินีถือดาบบางทีตัวท่านเองนั้นจะเจอเรื่องที่มันยุ่งยากลำบากใจ ในการตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่งนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวเรื่องการงานเรื่องความรักเรื่องการเงินอะไรประมาณนี้บางทีมันตัดสินใจไม่ถูกนั่นเองนะครับไม่รู้ว่าจะตัดสินใจยังไงดีขอให้ตัวท่านเองนั้นจงใจเย็นๆพิจารณาให้ละเอียดรอบคอบนั่นเองนะครับอะไรที่มันจะเป็นประโยชน์สูงสุดกับเราแต่ว่าไม่ได้สร้างผลกระทบต่อคนอื่นมากนักในลักษณะแบบนี้จงตัดสินใจเลยนะครับการตัดสินใจของท่านในครั้งนี้บางทีมันอาจจะเจ็บแต่ว่ามันจะจบระยะยาวแล้วจะสร้างผลด้านดีด้านบวกต่อผู้ที่เกิดราศีสิงห์อย่างแน่นอนนั่นเองนะครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งที่ห้านี่คือไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราช ดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีสิงห์นั้นจะเป็นที่รักใคร่เมตตาเอ็นดูของผู้หลักผู้ใหญ่แน่นอนนะครับสังคมไทยเรานั้นการงานนี่นะครับถ้ามีผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมก็มีโอกาสเจริญก้าวหน้านั่นเองนะครับอีกกรณีหนึ่งนะฮะคนที่ได้ไพ่ใบนี้คนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการเป็นครูบาอาจารย์เป็นนักวิชาการเป็นนักปราชญ์คนที่เป็นบุคลากรทางการแพทย์เป็นหมอเป็นพยาบาลถ้ามีไพ่ใบนี้บอกเลยว่าดวงการงานของท่านนั้นจะโดดเด่นมากๆผู้หลักผู้ใหญ่จะส่งเสริมสนับสนุนดีมากๆนั่นเองนะครับ อีกอาชีพหนึ่งนะครับคนที่ทำธุรกิจการงานอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับพุทธพาณิชย์อันนี้ก็จะโดดเด่นเหมือนกันถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้เช่นบางท่านนั้นเปิดร้านขายพวกเครื่องสังฆภัณฑ์อย่างนี้เป็นต้นเพราะว่าในช่วงปักแรกของเดือนกรกฎาคมนั้นจะเป็นช่วงของวันเข้าพรรษาเป็นช่วงที่มีความสำคัญต่อพุทธศาสนาเป็นอย่างยิ่งนั่นเองนะครับฉะนั้นพวกร้านขายพวกเครื่องสังฆภัณฑ์ต่างๆนั้นจะขายดีมากๆนั่นเองหรือไม่ก็คือคนที่ให้เช่าบูชาเกี่ยวกับทางด้านของพวกพระอย่างนี้เป็นต้นให้เช่าบูชาเกี่ยวกับพวกเครื่องรางของขลังถ้าเป็นการงานด้านนี้จะโดดเด่นมากๆนั่นเองนะครับถ้าหากว่าเป็นไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าดวงชะตาของท่านนั้นจะมีเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคุ้มครองหรือจะให้โชคให้ลาภนั่นเองนะครับคนที่เป็นคนดีคนที่ชอบทำบุญตัวท่านเองนั้นจะได้รับการปกปักรักษาคุ้มครองเป็นอย่างดีเจอเรื่องร้ายๆเจอภัยร้ายๆก็จะผ่านพ้นไปได้นั่นเองนะครับ มันมีไพ่อยู่สองใบที่ผู้ที่เกิดราศีสิงห์ต้องระมัดระวังไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่เก้านี่ก็คือไพ่ Page of Swords หรือว่าไพ่เด็กถือดาบ คนที่มีลูกน้องบริวารทีมงานนี่นะครับต้องดูแลเอาใจใส่ด้วยมอบหมายงานไปแล้วนี่ต้องติดตามนะครับไม่เช่นนั้นให้ระวังไว้ด้วยว่าลูกน้องลูกจ้างทีมงานของท่านคนอายุน้อยกว่าคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานน้อยกว่าจะสร้างปัญหาให้กับตัวท่านนั่นเองนะครับคนที่มีบุตรหลานก็ต้องดูหน่อยนะฮะในช่วงนี้เปิดภาคเรียนแล้วเนี่ยบางทีตัวเขาเองนั้นอาจจะไปคบเพื่อนที่ไม่ดีแล้วก็เพื่อนพาไปทำอะไรที่แบบเสียหายอย่างนี้เป็นต้นให้ระวังว่าจะเกิดความเดือดร้อนกับพ่อแม่ผู้ปกครองนั่นเองนะครับ ไพ่ Page of Swords หรือว่าไพ่เด็กถือดาบอีกความหมายหนึ่งอาจจะหมายถึงว่า ถ้าตัวท่านเองนั้นมีบุตรหลานมีลูกๆนี่นะครับปกติแล้วเขาก็อยู่กับท่านมาโดยตลอดแต่เนื่องจากว่าเขาแต่งงานแล้วมีครอบครัวแล้วจะต้องแยกครอบครัวออกไปแยกบ้านออกไปหรือว่าลูกๆของท่านนี่นะครับสอบได้งานใหม่หรือว่ามีการโยกย้ายสถานที่ทำงานใหม่ไปอยู่ไกลบ้านอย่างนี้เป็นต้นก็อาจจะไม่ได้อยู่กับพ่อแม่แล้วอย่างนี้บางทีลูกๆของท่านนั้นไปเรียนมันไกลนี่นะครับผมเขาอาจจะย้ายไปอยู่หอไปอยู่ทางด้านของอพาร์ตเมนต์ในลักษณะแบบนี้นั่นเองคืออยู่ห่างไกลจากพ่อแม่แบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับถ้าหากว่าเป็นไพ่ Page of Swords อีกไพ่ใบหนึ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือไพ่ The Tower หรือว่าไพ่ตึกถล่มที่อยู่ในตำแหน่งที่หก ไพ่ใบนี้ให้ระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุอุบัติภัยตั้งแต่หกล้มตกบันไดเข่าถลอกไปจนถึงอุบัติเหตุใหญ่ๆร่างกายฉีกขาดได้นั่นเองนะครับฉะนั้นการเดินการเหินก็ต้องระมัดระวังการเดินทางการขับรถขับราก็ไม่ควรที่จะประมาทไม่ควรที่จะขับรถเร็วจนเกินไปกิจกรรมสุ่มเสี่ยงใดๆผู้ที่เกิดราศีสิงห์ในช่วงปักแรกของเดือนกรกฎาคมไม่ควรกระทำเพราะว่าดวงชะตาของท่านนั้นมีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุได้โดยง่ายหรืออาจจะหมายถึงว่าข้าวของของมีค่าแตกหักเสียหายต้องเอาไปซ่อมต้องจ่ายเงินต้องซื้อใหม่อย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับจริงๆแล้วไพ่ The Tower หรือว่าไพ่ตึกถล่มมันอยู่ในตำแหน่งที่หกตำแหน่งที่หกกับตำแหน่งที่สาม สองตำแหน่งเนี่ยเป็นตำแหน่งของญาติผู้ใหญ่ด้วยนะครับบางทีมันอาจจะไม่เกิดขึ้นกับผู้ที่เกิดราศีสิงห์โดยตรงแต่อาจจะเกิดขึ้นกับญาติผู้ใหญ่ของท่านเกิดขึ้นกับคุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่าหรือว่าคุณพ่อคุณแม่อย่างนี้ก็ได้นั่นเองนะครับดีที่ว่าตัวท่านเองนั้นมีไพ่ใบนี้ก็คือไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชมีเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคุ้มครองอยู่นั่นเองนะครับด้วยอำนาจด้วยพลานุภาพของไพ่ใบนี้จะไปลดทอนการแสดงผลการแสดงอำนาจของไพ่เคราะห์ก็คือไพ่ The Tower ลงได้ค่อนข้างเยอะแทนที่ไพ่ใบนี้จะแสดงผลได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะแสดงผลได้เพียง สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเบาลงนั่นเองนะครับอีกวิธีหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำก็คือว่าอยากให้ผู้ที่เกิดราศีสิงห์นั้นได้ไปทำบุญเป็นการสะเดาะเคราะห์ทำบุญตามความเชื่อตามศาสนาของท่านนั่นเองนะครับผู้ที่เป็นพุทธศาสนิกชนลองหาโอกาสทำบุญใส่บาตรถวายสังฆทานหรือว่าในช่วงนี้อาจจะหมั่นสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธินั่งสมาธิเสร็จแล้วก่อนจะลุกขึ้นก็แผ่บุญแผ่กุศลไปให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้กับท่านเทพเทวดาหรือว่าจะทำบุญตามความเชื่อต่างๆเช่นบริจาคเงินบริจาคทรัพย์บริจาคโลหิตหรือว่าบริจาคเกี่ยวกับพวกผ้าห่อศพโลงศพอย่างนี้ก็ได้หรือว่าจะทำบุญด้วยการให้ชีวิตสัตว์เช่นปล่อยนกปล่อยปลาร่วมไถ่ชีวิตโคกระบืออย่างนี้ก็ได้เมื่อทำบุญใดๆเสร็จแล้วก็ควรที่จะมีการกรวดน้ำอุทิศบุญกุศลไปให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้กับท่านเทพเทวดาที่ปกปักรักษาคุ้มครองตัวเราภัยร้ายๆเรื่องร้ายๆจะได้เบาบางจางลงได้หรืออาจจะไม่เกิดอะไรขึ้นกับผู้ที่เกิดราศีสิงห์เลยก็ได้หรือทำไปแล้วเจ้ากรรมนายเวรเขาถูกใจพอใจอาจจะให้โชคให้ลาภครั้งใหญ่กับผู้ที่เกิดราศีสิงห์เลยก็ได้นั่นเองนะครับ คราวนี้ที่เราจะไปคุยกันถึงดวงที่เกี่ยวข้องกับดวงการเงินของผู้ที่เกิดราศีสิงห์กันบ้างนะครับว่าดวงการเงินของท่านในช่วงปักแรกของเดือนกรกฎาคมนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างครับเริ่มจากไพ่ The Sun ก็แล้วกันอย่างที่ผมพูดไปว่าไพ่ The Sun นั้นคือเป็นไพ่ที่ให้คุณสูงสุดในสำรับของไพ่ยิปซีเป็นไพ่ที่ให้คุณรอบด้านครอบจักรวาลจริงๆเช่นเรื่องการงานเรื่องการเงินและก็โชคลาภด้วยนะครับตัวท่านเองนั้นมีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภถูกหวยถูกลอตเตอรี่อย่างนี้เป็นต้นถ้าจะได้โชคลาภก็ตามที่ผมได้บอกไปก่อนหน้านี้ก็คือว่าจะได้จากไพ่ The Moon นะครับก็หมายความว่าได้จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดาเจ้าพ่อเจ้าแม่ดวงวิญญาณทั้งหลายหรือว่าได้จากไพ่ใบนี้ก็คือไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชก็คือเทพเทวดาเป็นอานิสงส์บุญเก่าที่ทุกท่านเองนั้นได้สั่งสมมานานเขาจะมาตอบแทนมาตอบสนองท่านในช่วงของปักแรกเดือนกรกฎาคมนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สี่นี่คือไพ่แปดเหรียญไพ่แปดเหรียญก็หมายความว่าโชคลาภของท่านที่จะได้เงินเข้ามานั้นก็คือจากธุรกิจการค้าการขายการลงทุนของท่านนั่นแหละถ้าที่ผ่านมาผู้ที่เกิดราศีสิงห์นั้นลงทุนไปนี่นะครับมันค่อนข้างที่จะขาดทุนหรือว่าทรงตัวในลักษณะแบบนี้บางทีบางท่านนั้นถึงขนาดที่ว่าทุนหายกำไรหดอย่างนี้เป็นต้น แต่ถ้ามีไพ่แปดเหรียญก็หมายความว่าพอเข้ามาสู่ในช่วงปักแรกของเดือนกรกฎาคมนั้นตัวท่านเองจะขายดิบขายดีได้ผลกำไรยอดขายจะดีขึ้นหรือว่าคนที่ลงทุนในหุ้นในทองในเหรียญถ้าที่ผ่านมานี้มันติดดอยโดยตลอดพอเข้ามาสู่ในช่วงปักแรกเดือนกรกฎาคมนั้นมีโอกาสที่จะได้ผลกำไรได้เงินก้อนใหญ่เข้ามาถ้ามีไพ่แปดเหรียญก็หมายความว่าโชคลาภทางการเงินหรือว่าจะมีเงินเข้ามาอย่างแน่นอนผู้ที่เกิดราศีสิงห์ครับ ส่วนไพ่สี่เหรียญที่อยู่ในตำแหน่งที่แปดไพ่สี่เหรียญนี่นะครับถ้าเป็นเรื่องของการลงทุนนะถ้ามีไพ่ใบนี้ลงทุนได้นะครับแต่ว่าตัวท่านเองนั้นต้องระมัดระวังมันมีโอกาสที่จะเกิดความผิดพลาดได้ถ้าตัวท่านเองนั้นใจร้อนไม่ละเอียดพอนี่นะครับลงทุนไปแล้วมันมีโอกาสที่จะขาดทุนได้นั่นเองฉะนั้นตัวท่านเองต้องติดตามข้อมูลข่าวสารให้ดีนั่นเองนะครับอย่าตัดสินใจอยู่บนพื้นฐานอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองมันมีโอกาสที่จะเกิดความผิดพลาดได้ ไพ่สี่เหรียญเนี่ยถ้ามีเงินมีทรัพย์ ถ้าเป็นไปได้นะครับในช่วงนี้ถ้าไม่รีบร้อน ไม่ควรที่จะลงทุนหรือจะซื้ออะไรก็ตามแต่สิ่งใดที่ยังไม่จำเป็นมากพอสิ่งใดที่ยังไม่ควรซื้อก็อย่าเพิ่งซื้อนะครับในช่วงนี้ ตัวท่านเองนั้นมีเงินมีทรัพย์มีคนมาขอหยิบยืมแม้กระทั่งคนใกล้ตัวญาติพี่น้องเพื่อนสนิทก็ต้องพิจารณาให้ดีนะครับเพราะว่าคนที่ได้ไพ่สี่เหรียญเนี่ยไม่เหมาะกับการให้กู้ยืมบางทีให้กู้ยืมไปแล้วเนี่ยจะได้คืนยากหรือว่าไม่ได้คืนเลยหรือว่ากว่าจะได้คืนเนี่ยทะเลาะกันตัดญาติตัดมิตรในลักษณะแบบนี้ก็ได้ต้องระมัดระวังนั่นเองนะครับ คราวนี้ที่เราไปคุยกันถึงดวงความรักของผู้ที่เกิดราศีสิงห์กันบ้างนะครับว่าดวงความรักของท่านในช่วงปักแรกของเดือนกรกฎาคมนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างแต่เท่าที่ผมดูนี่นะครับมีทั้งมุมดีแล้วก็มุมไม่ดี มุมดีจะเป็นอย่างนี้ครับ ตัวท่านเองนั้นมีไพ่ The Sun ไพ่ The Sun อย่างที่ผมพูดไปตั้งแต่แรกว่าเป็นไพ่ที่ให้คุณรอบด้านครอบจักรวาลจริงๆ ถ้าเป็นเรื่องของความรักไพ่ใบนี้ก็ครอบคลุมด้วยเช่นกัน ถ้าหากว่าตัวท่านเองเป็นโสด จะได้เจอคู่เจอแฟน หนึ่ง คู่หรือว่าแฟนของท่านที่จะเข้ามาในช่วงปักแรกของเดือนกรกฎาคม จะเป็นคนที่มีบุคลิกหน้าตาดี สอง จะเป็นคนที่มีชื่อเสียง อาจจะไม่ใช่ดาราไม่ใช่นักร้อง แต่ว่าเป็นคนที่มีชื่อเสียงในตำแหน่งหน้าที่การงานนั้นๆในธุรกิจนั้นๆ หรือว่าเป็นคนที่มีชื่อเสียงอยู่ในย่านนั้นในชุมชนนั้น อย่างนี้เป็นต้นนั่นเอง แล้วก็สามจะเป็นคนที่มีฐานะดี พึ่งพาอาศัยได้นั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวท่านเองมีไพ่ใบนี้ก็คือไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราช คู่หรือว่าแฟนของท่านนั้น บางทีจะเป็นผู้ใหญ่กว่า อายุมากกว่า บางทีนี้นะครับอายุอาจจะต่างกัน ห้า ปี เจ็ด ปี สิบ ปีขึ้นไปในลักษณะแบบนั้น หรือว่าบางทีอายุอาจจะไม่ได้ห่างจากท่านมากหรอก แต่ว่ามีความคิดความอ่านหรือว่าบุคลิกบางอย่างที่เป็นผู้ใหญ่มากกว่าท่าน อย่างนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ แต่ถ้าเป็นด้านของความรักไม่ดี ก็คือไพ่ใบนี้ครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งนี่คือไพ่สามดาบ ไพ่สามดาบนั้นก็คือว่าอกหักผิดหวังถูกเทถูกทิ้งเจ็บปวดกับความรัก ไพ่ The Moon ก็คือเครียดเกี่ยวกับความรักในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ The Tower ก็คือว่ามันมีโอกาสที่จะเลิกราหย่าร้างกันนั่นเอง บางทีมันไม่ได้เกิดเหตุในช่วงนี้หรอก แต่ว่ามันมีปัญหามาก่อนหน้านี้นานมาแล้วนั่นเองนะครับ คือความไม่เข้าใจกันหรือว่ามันมีอะไรสักอย่างหนึ่ง มันคล้ายๆกับว่าแก้วที่มันแตกมันร้าวแล้วนี่นะครับ มันยากมากเลย ที่จะนำมาประสานให้เป็นเนื้อเดียวกันได้ในลักษณะแบบนี้นั่นเอง บางคู่รักชาวราศีสิงห์นั้นพยายามปรับตัวเข้าหากันแล้ว แต่ว่ามันไม่ได้สักทีนะครับ ก็เลยมาจับเข่าคุยกันว่าเราควรที่จะให้อิสระซึ่งกันและกัน ไปเริ่มต้นความรักใหม่ ไปเริ่มต้นครอบครัวใหม่ จะดีไหมในลักษณะแบบนี้อาจจะตกลงกันได้ ในช่วงของปากแรกเดือนกรกฎาคมนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีสิงห์ในช่วงปักแรกเดือนกรกฎาคม โดยจะครอบคลุมระหว่างวันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่สิบห้ากรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเองครับ หากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอฝากรบกวนผู้ที่เกิดราศีสิงห์ทุกท่านด้วยนะครับ เมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้ว ขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยมาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วย จะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผม ก็ยินดีมากๆเลยนะครับ และตัวผมเองก็จะได้นำเอาคำติชมของท่านนี่แหละ ไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ